สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเนาะ สวัสดีตอนเช้าๆจ้าจากสาวอุบลคนเดชอุดมเด้อจ้าเด้อ พามาเบิงสลัดเนาะจ้ะ นี่ Green Oak Green Oak หรือ Green Coral Green Coral กำลังสิเป็นดอกเนาะจ้ะนี่ จะได้เก็บพันธุ์ละเด้อจ้ะเด้อ จะได้เก็บพันธุ์แล้วนี่ ผักสลัดนอกจ้ะพี่น้อง สลัดนอกสลัดนอก เทียนเห็ดเอาพอได้เก็บพันธุ์เก็บแนวเพิ่น ปลูกบ่ยากเด้อจ้ะผักหวนนี่ เขาก็มักแดดอยู่เนาะจ้ะ พืชเมืองหนาวแต่เขาเพิ่นก็มักแดดอยู่นะบ่แม่นว่าเพิ่นบ่มักแดด แดดก็บ่ได้แดด100%ดอกจ้ะก็แดดลำไรอยู่อันปลูกไว้ในใต้ร่มบัก ฮุงสิเนาะจ้ะ เทิงๆก็สิเป็นบักฮุง นี่จ้ะ นี่กำลังสิเป็นดอกเนาะจ้ะ ปลูกในวงล้อยางรถยนต์เนาะจ้ะ ตัวใดมันแก่เราก็เก็บออกทำปุ๋ยเนาะจ้ะเอาไว้ในหล่อนี่แหละ ให้เพิ่นเป็นปุ๋ยเป็นยา เวลาเราเก็บกินเราก็ลอกออกสิ นี่จ้ะพี่น้อง ปิดลงไว้นี่ไว้เป็นปุ๋ยเป็นผักคือเก่านี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ผักคอส ผักคอสก็คือเรดคอสนั่นจ้ะนี่สีแดงนี่ นี่ดอกเพิ่นจ้ะ มันเฮากะลิกินน้ำกาดมันจังสิเนาะน้ำแหนงแตกลิกิน ดอกมันเฮาก็สิเก็บพันธุ์เนาะจ้ะงามๆจ้ะนี่ เอาไว้ถ้าเก็บแนวเนาะดอกมันสีเหลืองเนาะจ้ะนะ บานแล้วเป็นสีเหลือง มีดอกตูมเพิ่น อันนี้คือผักคอสนะคะ red cos green cos ก็มีเนาะจ้ะนะ อันนี้ red cos เด้อจ้ะ ดอกตูมเพิ่นเนาะงามเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกบานเพิ่นเนาะจ้ะ ปลูกเส้นในกะละมังจ้ะพี่น้อง อันนี้ green ไม่ใช่ green red coral เนาะ โอ้บ่แม่น red oak เป็นดอกคือกันเนาะจ้ะเขาสิใบยักษ์เนาะจ้ะ red oak ตัวนี้ red oak ตัวนี้ผักคอด red cos เนาะจ้ะ อันนี้เด็ดยอดเพิ่นสิแตกบ่บุนี่ หลอกกินแต่ไตมันเนาะจ้ะ ถ้าเก็บพันธุ์มัน นี่จ้ะ ตัวนี้ผักคอดเขียวผัก green cos นะคอดเขียวเป็นดอกคือกันเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เราก็สิได้เก็บพันธุ์เนาะ อันนี้ green coral เนาะ สลับซื้อคือกันละ green coral หรือ green oak นี่ล่ะ พี่น้อง มันก็เด็ดกินทั้งไตมัน เด็ดกินแหนงกินติงมันเนาะจ้ะ อันนี้ผักคอด green cos จ้ะนี่ งามงามจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาเอาแต่สลัดหนอกอย่างเดียวเนาะจ้ะ เพราะท่านทายเห็นอย่างอื่น อันนี้ ใบงามงามพี่น้องใบบางใหญ่หนึ่งนะ ซัมเมอร์เขาเลยปิดมิดเลยนะ ใบใหญ่แฮะ อีกอันนึงเนาะจ้ะ เลดคอต อยู่ในวงหล่อยางบ่แม่นอันอยู่ในวงบ่อซีเมนต์เนาะ สิได้เก็บพันธุ์คือกันเนาะจ้ะ อันนี้สลัดไทย ผักกาดหอมเนาะจ้ะ ผักคอดก็ยังมีอยู่นะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยจ้ะที่เขามาติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้ะคอมเมนต์เข้ามานำเนี่ยให้กำลังใจ สาวอุบลคนเดชอุดมจะได้ทำคลิป มีกำลังใจได้ทำคลิปออกมาให้เบิ่ง เรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรเนาะจ้ะ พี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งสลัดนอก มื้อจังค่อยพอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะผักไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะ แต่สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีจ้า